วันนี้ครับมันมีประเด็นประเด็นหนึ่ง
อะไรคะ
กับว่าปู่แสะย่าแสะที่ลงในพิธีปีนี้
อ่ะ
โอ้
พ่อหนานจะเป็นคนอัญเชิญเรียกปู่แสะย่าแสะลงมาที่ล่างพ่อหนานยังไม่ทันได้เชิญ
คือ อ้าว
เธอมาแล้วครับ
จะมาก่อนเชิญไม่ได้ผิดหลักฮะอย่างนั้นจะเป็นอะไรที่ผิดประเภท
งี้ก็ไม่รู้ดิว่าคนที่มาลงคือใคร
แล้วใครมา
ผมแค่รู้สึกว่าทำไมถึงไม่เหมือนประเพณีที่เขาทำกันมา
ไม่เหมือนเดิม
เออไม่เหมือนเดิม
อืม เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ หนูแค่รู้สึกว่าสิ่งที่หนูเห็นในเซนส์อ่ะ มัน อืม ไม่พูดดีกว่า
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับตอนเราเข้าสู่
ะ
The Sixth Sense Talk Talk ข้างกองนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องประเด็นปู่แสะย่าแสะ
ครับ
อ๋อล่าสุดเลย
โอ้โห เขาเรียกว่าเป็นปู่แสะย่าแสะในยุคเก้า
โอ้โหรวดเร็ว
ปีสองพันหกสิบแปด
อ่า
รวดเร็วอย่างงี้เหรอพี่
อ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของร่างทรงอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้ก้าวก่ายกัน
อ่าฮะ
อืม
อ่าแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ครับมันมีประเด็นประเด็นหนึ่ง
อะไรคะ
กับว่าปู่แสะย่าแสะที่ลงในพิธีปีนี้
อ่า
ค่ะ
อือฮึ
มีการแบบทันสมัยมากขึ้นเพราะว่ามีการเปลี่ยนคนมาลง
โอ้
ไม่เหมือนเดิม
อ๋
อ่า
เออไม่เหมือนเดิม
อ
ไม่เหมือนเดิม
ใช
ค่ะ
่
อ่าฮะเหมือนแบบเปลี่ยนร่างเนาะเราเรียกเราเรียกคนลงว่าร่างแล้วกันนะ
ค่ะเปลี่ยน
อ่าฮะ
อ่าเปลี่ยนร่างมาลงคราวนี้เนี่ยสิ่งที่พูดกันเลยเนี่ยมีการชวนถ่ายรูป
ร่าง เซลฟี่อย่างงี้เหรอ
เซลฟี่
อืม
เดี๋ยวนะ ปู่ ปู่แสยะแสเขาจะเซลฟี่ รู้จักเซลฟี่ด้วยเหรอพี่
อ่า
เออ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งพอดีผมผมฟังจากคนพื้นที่นะเมื่อสักครู่นี้โทรไปถามมาเขาบอกว่าปกติเนี่ยปู่แสะย่าแสะเนี่ยจะลงแค่หนึ่งร่าง
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่า
อ่าก็ใช่
แต่คราวนี้เนี่ยมีผู้มีคนคนหนึ่งที่เดินตามสะพายย่าม
อืม
อือฮึ
ก็ลงอีกร่างหนึ่งลงอีกร่างหนึ่งเหมือนประมาณว่าเป็น
บริการเหรอ
เป็นผู้ช่วยของปู่แสะย่าแสะ
คุณบริการ
พี่เลี้ยงเหรอ
เออพี่เลี้ยงของปู่แสะย่าแสะดันฟ้อนลำแล้วก็ลงด้วยคนหนึ่ง
โอ้โห ฟอนด้วย
อืม
อ่าและอีกอย่างหนึ่งมีการลงก่อนเวลาเชิญซึ่งเวลาเชิญเนี่ยเขาจะใช้พ่อหนาน
ค่ะ
เป็นการเหมือนถ้าสมมติคนจีนเขาเรียกอะไรนะฮวดซือ
อืม โคตรสื่อ
ฮวดซือจะเป็นคนจิ่วเพื่อที่จะให้
อืม
อ่าหกกัว
เทพเจ้าลง
อ่า
ค่ะ
อ่าแต่อันนี้ทางเหนือเขาเรียกพ่อหนาน
อืม
พ่อหนานจะเป็นคนอัญเชิญเรียกปู่แสะย่าแสะลงมาที่ล่าง
ค่ะ
คราวนี้ฮะกระโดดข้ามหน้าพ่อหนานไปเลยพ่อหนานยังไม่ทันได้เชิญ
คือ อ้าว
เธอมาแล้วครับปึ๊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 บลงแล้วและพยายามจะลงแบบอยู่ตลอดเวลา
โอ้ ห้าจี
เออมาเร็วมาเร็วสัญญาณมาแรงครับ
ห้าจีสัญญาณแรงมาก
คราวนี้อันที่ผมหัวเราะที่ผมไม่ได้อะไรนะผมแค่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึง ไม่ไม่เหมือนประเพณีที่เขาทำกันมา
ไม่เหมือนเดิม
เออไม่เหมือนเดิมแต่
อืม
ผิดหลัก
ถ้าจะมองว่า
ค่ะ
ก็แค่มีสัญญาณใหม่ที่แรงขึ้นเขาก็อาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้เพราะว่าคุณเปลี่ยนร่างลง
อ๋อ อืม
มันมองได้หลายอย่าง
ในฐานะที่พี่โอเนี่ยเคยลงเจ้า
เออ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 ใช่ใช่
<laughs> นะ แต่มันไม่ได้พี่เจ
เออเออเออ
ไม่ได้
ครับ
จะมาก่อนเชิญไม่ได้
มาก่อนเชิญไม่ได้
เอาจริงเหรอ
ใช่ผิดหลักฮะอย่างนั้นจะเป็นอะไรที่ผิดประเภท
ทำไมอ่ะ
อะไรคือผีปะ
อ่ามันจะไม่เปรียบมันจะเป็นตัวเอง
ครับ
อ๋อมันคือแบบเหมือนจิตตัวเอง
ตัวเอ อ่าตัวเองที่แบบมีความกระตือรือร้นมี ห้าจี อยู่ในในตัวเองเยอะ
อยู่ในตัวเออ
อืมอืม
ต้องการต้องการเยอะ
อืม
เออ
ไม่ได้ครับไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องต้องเชิญก่อนต้องทำพิธีอะไรให้เสร็จเลยตามขั้นตอนปุ๊บ
เอ้า
เราถึงจะมาได้
เหรอ
อ่าฮะจริงๆมันต้องเป็นหลักการอย่างนั้นถูกถูกต้อง
อันนี้อันนี้ หลักการนี้เป็นเฉพาะของไทยของเหนือหรือของจีนหรือเป็นของใคร
จริงๆมันเป็นหมดนะฮะทุกศาสตร์แล้วมันต้องเป็นอย่างนั้น
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะฉะนั้นการการที่เชิญอะไรต้องไหว้ครูบาอาจารย์ก่อน เพราะฉะนั้นเราจะได้แรงครูจากครูบาอาจารย์หรือสิ่ง
ค่ะ
อืม
ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างบนเนี่ยต้องแจ้งหรือกล่าวบอกสถานที่ต่างๆเนี่ยมีเจ้าที่เจ้าทาง
อืม
ครับ
พอบอกเจ้าที่เจ้าทางบอกครูบาอาจารย์เสร็จในท้องที่เสร็จปุ๊บปู่แสะย่าแสะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แต่ที่เราจะกระทำเชิญลงมาเราก็ไปเอ่ยชื่อแล้วก็ให้ท่านมาเพราะฉะนั้นทุก
อืม
อืม
อย่างจะมีขั้นตอนเป็นลำดับขั้นตอนครับ
อ๋อจริงพี่เจหนูสังเกตก็ถ้าในเมื่อยังไม่ได้เอ่ยชื่ออะ
ครับอืมอืม อืม
งี้ก็ไม่รู้ดีว่าคนที่มาลงคือใครเออ
แล้วใครมา อะความความเป็นจริง
เพราะเขาต้องเอ่ยชื่ออัญเชิญเพราะว่าดวงวิญญาณแถวนั้นน่ะเท่าที่หนูเคยไปแล้วกันเนาะเคยไปแถวบริเวณนั้นเคยไปไหว้อะไรเงี้ยไปสื่อสารอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับ
ยักษ์เยอะผีเยอะ
อ่า
อืม
เยอะนะบริเวณตีนดอยสุเทพน่ะ
อืม
แล้วหนูแค่รู้สึกว่า มันก็ไม่มันมันก็ไม่ได้แปลกถ้าเกิดเราไม่ได้เชิญแล้วมันจะมีอะไรมาลงได้คืออาจจะไม่ใช่ปูแสะยาแสะหรือเปล่าหรือใช่
ครับ อืม
อันนี้หนูก็ไม่รู้อะ
เรื่องนี้ก็เลยเกิดประเด็นว่าไอ้สิ่งที่ลงมาวันนั้นน่ะวันที่ประกอบพิธีเนี่ย
ค่ะ
เป็นผีหรือเปล่า
เออไง
เออ
มันก็แปลกไงมันมันแปลกหลายแปลกที่พี่บอกมีชวนถ่ายรูปด้วยใช่ไหม
เออ
แล้วก็ลงก่อนเชิญคำกล่าวเห็นเมื่อกี้คนในท้องที่บอกว่า
อะฮะ อืม
ธงของพระพุทธเจ้าที่ปกติจะต้อง
ครับอืม จะมีธงนะอา
ไกวไกวแบบแรงๆอย่างเงี้ยปลิวแรงๆได้ข่าวว่าปีนี้มัน
ครับ ธงนิ่ง
นิ่งๆเออ
อะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรากำลังพูดตามข่าวนะครับเราไม่ได้แบบว่าอยู่ๆมามาใช้
ค่ะ มาอะไรอย่างนั้นนะใช
ความคิดเห็นส่วนตัวในการพูดนะก็คือข่าวเขาเล่ามาอย่างนี้อ่ะคราวนี้มาถึงความคิดเห็นส่วนตัวก่อน
่ ใช่ ได้ค่ะ
อ่าฮะเรามาหลังจากที่เราเห็นวิดีโอ
ค่ะ
อ่า
ที่เขาตัดกันออกมา
อืม
สิ่งที่เห็นเลยเนี่ย จะมีของเก่ากับของใหม่
ค่ะพี่
อือฮึ
อ่าฮะ
บอกว่าจะมีจะมีกูขึ้นมายังไม่เห็นมีเลย
ของใหม่คุณรู้สึกยังไง
หนูนะ
อืม อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว
ถ้าถามหนูเหรอหนูว่ามัน มันไม่เหมือนไม่เหมือนของเก่าเนาะจะพูดไงดีอะมันพูดยากอะไม่พูดดีกว่า
อืม เพราะร่างคนละร่างก็เลยทำให้การถ่ายทอดออกมาคนละอย่างหรือเปล่า
ไม่สิปู่แสย่าแสมีเพียงหนึ่งเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาท่านมาลงใครต้องเหมือนเดิมเสมอ อย่างน้อยต้องอู้กำเมือง
อืม
อ่า
อืม
แต่ในคลิปที่หนูได้ยินหนูว่ามันภาษาคล้ายๆแบบบ้านเรานะ
อืม
คล้ายๆทางกรุงเทพนะ
อือฮึ
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะหนูแค่รู้สึกว่าสิ่งที่หนูเห็นในเซนส์อะ มัน อืม
ไม่พูดดีกว่า
อืมไม่พูดดีกว่า
อ่ะให้ให้อาจารย์ให้อาจารย์โอพูด <laughs> ให้อาจารย์โอพูด
เดี๋ยวเขามาฟ้องเดี๋ยวเขามาฟ้องเดี๋ยวเขามาฟ้อง
ครับ
เออ
อืม
ก็ อย่างในคลิปอย่างไรที่เป็นข่าวเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็อย่างพี่เจพูดมาว่าเอ๊ะเปลี่ยนร่างไปความรู้สึกมันก็แตกต่างการกระทำมันแตกต่างกันไปหรือเปล่า
อืม
อืม
แต่ทุกอย่างเนี่ยคือ วัฒนธรรมประเพณีหรือการส่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องสอดคล้องกันหมด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาษาอย่างน้องส้มบอก
ใช่พี่ อืม
อ่าลีลาท่าทาง การเดินการก้าวถ้า
ใช่
อืม
เป็นของเดิมๆมันก็ต้องมีลักษณะเนี่ยคนเนี้ยสมมุติอะเป็นพี่เจยังไงก็ดูยังไงก็ต้องเป็นพี่เจ
ใช่ ใช่พี่เจมาลงพี่โอพี่โอก็ต้องเดินแบบพี่เจ
อืม
อ่ามันก็ต้องเป็นลักษณะท่าทางบุคลิกอย่างเดียวกัน
อืม ครับ ผมอะในฐานะที่อยู่ใกล้ร่างทรงมาเยอะ
ค่ะ
อือฮึ
อ่าฮะ อย่างสมมติเวลากงลงอะ
อ่า
อากงลงอะ
อืม
ผมจะรู้เลยเนี่ยกง
อืม
ไม่ว่าจะไปร่างไหนอะ
มันจะรู้เอง
ผมจะรู้เลยเนี่ยกง และอันเนี้ยมนุษย์
เข้าใจ อันนี้ผีอันนี้ไม่ใช่
อันนี้ อันเนี้ยไม่ได้ลง แต่ความเป็นมนุษย์เคยชินกับการ การทำแบบนี้
อ่าอ่า
แต่เราจะรู้เลยว่าวิธีพูด จังหวะพูด
อืม
จังหวะการมองหน้ามันต่างกัน
เข้าใจอ่ะ
เอ่อ อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ถ้าสมมติว่าคนใกล้เทพเจ้าหรือใกล้จริงๆนะ
ค่ะ
อืม
จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ก็หลายครั้งที่เขาพยายามเล่นบทต่อ
อืม อืม
จากสิ่งที่เขาได้รับสัมผัสมา
อืม
ตรงเนี้ยสัมผัสไม่เกิดแล้ว แต่เขาเขาชินกับบทนี้ไปแล้ว
มันก็จะ มันก็จะเป็น character ไปแล้ว
อ่า เขาก็จะสามารถไปต่อได้ แต่สายตามันหลอกกันไม่ได้
ค่ะ อ๋อ inner ข้างในใช่ไหม
อ่าและอารมณ์ต่างๆ การพูดต่างๆ เนี่ย
ค่ะ
มันหลอกกันไม่ได้
ใช่
อืม
เออ
คนละปางเปล่า
อ่า เอาก็อาจจะ
เดียว <laughs> กงมีคนเดียว
<laughs> ไม่
หลายหลายหลายปาง
กง ไม่หลายปางแต่อย่างน้อยต้องมี signature ดิพี่
มัน
อ่า
signature เดียว
มันต้องมีอะไรที่
ใช่
connect กับคนอ่ะ
อ่าฮะ
มันต้องมีอะไรที่ connect กับคนบ้าง
อืม
อืม
ถ้าคนอยู่เยอะๆเนี่ยท่านมาเนี่ยจริงๆก็ต้อง connect กันบ้างแหละ
อ่ะ
ใช่
ไม่
เพราะฉะนั้นง่ายๆพี่โอ อันนี้ผมกำลังจะบอกว่า
อืม
คนที่อยู่รอบนั้นน่ะ
อ่า
อืม
ที่เขาเคยเจอมาแล้วอ่ะ
อ่า
ของของอีกอีกอันนึง
เอ่อ ว่าอันเนี้ย เนี่ยปู่แสะย่าแสะของจริง
อ่า
อืม
เขาจะรู้สึกได้
ใช่ ใช
เขาก็จะ feel ได้เหมือนพี่ที่พี่บอกว่าอันนี้น่าจะมโนอันนี้น่า
่
อ่า
จะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกได้
อ่า ผมก็เลยเชื่อว่าคนพื้นที่นั่นแหละเขารู้ดี
ใช
ใช่เขาไม่ได้เพิ่งดูกันปีสองปีนะพี่เขาดูกันตั้งแต่
่
ครับ
เด็ก
โอ้โ
อืม
เขาหูอยู่กันมาเป็นกี่ร้อยเป็นร้อยปีแล้วมั้งพิธีเนี้ย
ฮ การเลี้ยงดงเนี่ยประเพณีสืบสานมาเป็นร้อยปีแล้ว
อืม
เนาะ
งั้นก็มาตั้งแต่ปู่ย่าตายายรุ่นปู่รุ่นโอ้โฮสืบสานกันมาจนคน
เลี้ยงดงใช่ไหม
ค่ะ
เลี้ยงดงจน
เลี้ยงดง
อ่า
มาถึงทุกวันเนี้ย
ครับ
สืบสานวัฒนธรรมมาเนี่ยเป็นความเคยชิน
ค่ะ
อืม
และความปลูกฝังหรือการที่ซ้ำเขาเรียกซึมซับไปความสัมผัสกับปู่แสะย่าแสะเนี่ยมันมีย่อมมีเพราะ
ค่ะ อืม
ครับ
ฉะนั้นเขาจะเป็นผู้ตอบเหมือนพี่เจบอก
อืม
คนดูเนี่ยเขาจะเป็นผู้รู้เลยว่าอันนี้คืออะไร
ค่ะ
อืม
อืม
ใช่
ใช่หนูก็มั่นใจว่าสิ่งที่หนูเห็นในคลิป
อืม
ก็เหมือนที่หนูทำหน้าไปเมื่อกี้ค่ะ
อืม
ครับ อันนี้ไปตัดสินกันเอาเอง
ตัดสินกันเอาเองหนูไม่พูด
น่ายังไงนะ
อืม
ดีกว่า
ครับ <laughs> อันนี้ไปตัดสินกันเอา
<laughs>
ได้อย่างเงี้ย
เอง อ่าฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการกระทำแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมบอกเลยว่าการลงเจ้า
อืม
ลงทรงเนี่ย ของจริงเนี่ยผมผมไม่ได้ฟันนะว่ามีหรือไม่มี แต่ผมรู้สึกได้ว่าจริงหรือไม่จริง
ค่ะ ใช่
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันอยู่ที่ความรู้สึกของแต่ละคน
อือฮึ
ใช่พี่
อ่าเพราะฉะนั้นผมตอบคำถามนี้ไม่ได้จริงๆว่ามีจริงหรือไม่มีจริง
อืม ค่ะ
อ่าแต่คราวนี้ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยคือ
อืม
การหลอกลวงคนดู
แผ่นทองอากงเฮ่งเจียฉีเทียนต้าเซิงผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าดินที่ออกจากศาลเจ้าฉีเทียนต้าเซิงประเทศฮ่องกงโดยทางศาลเจ้าได้ทำร่วมกับรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีและได้ทำพิธีจากศาลเจ้าประเทศฮ่องกงโดยนักพรตด้านหน้ามีคำอวยพรมงคลให้นำพาซึ่งสิ่งมงคลพันประการทั้งด้านโชคลาภเจ้านายเมตตาโชคดีในทุกๆเรื่องด้านหลังประกอบไปด้วยยันและของใช้มงคลประจำตัวของอากงฉีเทียนต้าเซินคทายู่อีเป็นสัญลักษณ์แห่งสิริมงคลจะส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานได้ดียิ่งนักน้ำเต้าเป็นสัญลักษณ์แห่งการป้องกันและเสริมโชคลาภได้เกือบทุกด้านลูกท้อสัญลักษณ์แห่งการมีอายุยืนยาวรัดเกล้าบ่งบอกถึงความมีสติในทุกขณะกระบองอาวุธวิเศษที่คอยปกป้องและต่อสู้กับธุรกิจการงานที่มีคู่แข่งเหมาะอย่างยิ่งถือว่าเป็นแผ่นทองที่ครอบคลุมในทุกๆเรื่องจริงๆสนใจบูชาแผ่นทองอากงฉีเทียนต้าเซิงรุ่นที่สองติดต่อได้ที่ ไลน์ at The Sixth Sense ที วี ของดีที่พวกเราคัดสรรอยากให้ทุกๆคนมีไว้ติดตัว
ถ้าไฟมันแพงอยากจะติดก็พยายามหาข้อมูลสุดท้ายลูกสาวส่งข้อมูลมาให้ยี่ห้อนี้เลย Hello Solar โอ้ยเดือนหนึ่งก็ประมาณหมื่นสองอะมีพีคสุดช่วงเดือนเมษาเกือบหมื่นห้าโอ้ยคุณก็ดูตู้เย็นเนี่ยนะสามบานสี่บานก็แอร์อีกร้านอาหารที่เราทำอะกลางวันก็จะเปิดแอร์ให้ลูกค้าไงนี่ค่าไฟไม่ไม่ใช่ว่าแม่ใช้เฉพาะในร้านนะแม่มีเครื่องซักผ้าอีกนะวงจรปิดห้าสิบกว่าตัวรอบอาคารค่ะสิบตึกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นสำนักงานนิติบุคคลด้วย เจ็ดพัน เจ็ดพันกว่าบาทนี่บิลไฟยังอยู่เนี่ยแต่ลูกสาวเขาการันตีมาว่าถ้าแม่จะติดแม่ติดกับพี่เขาติดตั้งแค่สองวันเสร็จอะตู้ไฟข้างบนน่ะนะคะเขาเรียงสวยงามมากเลยมีหลายคนมาถามนะคะว่าติดโซลาร์เซลล์แล้วเป็นยังไงเขาอยากจะติดบ้างเราก็ถามเขากลับว่าคุณอยากประหยัดไฟไหมถ้าคุณอยากประหยัดไฟคุณก็ติดประหยัดจริงๆติดเถอะ Hello Solar
การหลอกลวงคนที่ศรัทธา
นั่นแหละ
การหลอกลวงคนที่เขาอะตั้งใจที่จะมาในพิธีนี้อะ
อ่า
โหยแล้วบางคนเขาไม่ได้อยู่ในเชียงใหม่เนาะบางคนเขามาจากที่อื่นหรือบางคนเขาแบบ
อา ครับ
คนศรัทธา
รออะรออะบางคนป่วยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่แบบจะมาอยู่ในพิธีเป็นความหวังกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปีละครั้ง
อือฮึ
ปีละครั้งเออ
คนศรัทธาเนี่ยเยอะมากนะ
ใช
ครับ
อ่าคนไปขออะไรกับปู่ย่าก็ได้เยอะเพราะ
่
ครับ
ฉะนั้นประเพณีเนี่ยนะฮะในในกิจกรรมหลายๆอย่างเนี่ยเกี่ยวกับ
ใช่
อืม
ประเพณีเนี่ย คือวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยมันสืบสานมานาน
ครับ
ค่ะ
มันคือการที่ว่าจะต้องสานต่อไปเรื่อยๆเ
อืม
อืม
พราะว่าถ้าไม่มีสิ่งสิ่งเหล่านี้ที่สืบสานกันมาเนี่ยมันจะไม่ทำให้คนเนี่ย มีที่ศรัทธา
อืม
อืม
อ่ามันมันพ่วงไปถึงศาสนาด้วยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
ศาสนาก็มามีส่วนเกี่ยวข้องทำให้คนมีความรู้สึกในเรื่องของศีล
อืม
อ่าการรักษาศีลการทำบุญการอะไรต่างๆนานา
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ลองไปพิจารณากันดูเนาะแต่ก็อย่าทำประเพณีอ่ะมันเสื่อมแล้วมันเสียไปคงไว้นานๆดีกว่าเ
อืม อืม
ครับ
ป็นที่พึ่งและเป็นกำลังใจให้คนเขาเรียกคนในเมือง
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นใครที่มีคิดความคิดที่
อืม
ไม่ใช่จริงๆก็อย่าไปทำลาย
อือฮึ
ผมมองผมมองอย่างนี้นะ
อืม อืม
ปล่อยให้คนจริงๆเนี่ยเขาเขามีจริงๆแล้วก็มาทำหน้าที่ของเขาดีกว่าจริงๆผมมองมุมนี้นะพี่เจ
ครับ
ก็เชิญไปเลยแล้วใครอยู่งั้นนะปู่จะจับใครก็เอาเลยตรงนั้นแหละปู่
อืม
เอ้าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงสมมุติเนี่ยเรานั่งอยู่
เลือก
เออมาลำทั้งลานนี้ทำไงอ่ะ
ลำทั้งลาน
มันก็ต้องมีที่มันก็ต้องมีเลือกคือมันต้องปู่ต้องจัดการของปู่ในในสัดส่วนหนึ่งอะ
แล้วลองคิดดู
ค่ะ
ก็มีคำถามอีกว่า อ้าว แล้วทำไม
ไม่เอา
ถึงไม่เอาร่างเก่ามาถ้าสมมุติพอใจในร่างเก่าก็เอาร่างเก่ามาสิ
เออ
เออ
อืม
ไปเปลี่ยนทำไม
ค่ะเออนั่นสิ
เออ พอดีร่างเก่าเขาวางแล้วนะ
วางร่างวางร่าง
ถ้า
ครับ
ถ้าไปอีกมุมหนึ่งนะมัน
วางมือแล้ว
เออ
ผมว่าเขาน่าจะมีประเพณีที่ว่าเกี่ยวกับการคัดเลือก
ครับ
ค่ะ
อ่าการคัดเลือกผู้จะมาเป็นร่างทรง
อืม
อ่าน่าจะมีขั้นอาจจะมีขั้นตอนอะไรก็แล้วแต่ว่าของประเพณีของเขา
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น ของจีนหรือต่างๆนานาก็ต้องมีการถือศีลจำกัดนู่นจำกัดนี่หรืออะไรพวกนี้
อืม อันนี้ใครเลือกเออ ก็ไม่รู้ใครเลือกเนาะ
เออไม่รู้อ่ะ
อาอันนี้เราไม่รู้ไง
อันนี้เราไม่รู้ว่าคณะกรรมการไหนเป็นคนเลือกร่างมา
ใช่ ใช
อัน่นี้ก็ต้องไปไปไล่ดูกันว่าเออมีความสัมพันธ์ที่จะต้องเลือกร่างใหม่คนนี้หรือเปล่า
อือฮึ
ทำไมถึงต้องเลือกร่างนี้ขึ้น
อ
เพราะอะไ
มาเพราะ
า
ร
อะไร เออ อันนี้ก็ต้องไปไปตรวจสอบหรือไปดูกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าเป็นงานสำคัญประจำ ประจำปี
ประจำปี
อืม
ของ ของเมืองเชียง ของเมืองเชียงใหม่เลย
ครับ อืม
น่าจะมีการคัดเลือกที่
ใช่
ที่ว่าทุกคนยอมรับได้
อือฮึ
อืม
ในร่างร่างนั้น
ครับ
อืม
อ่า สมมุติว่าถ้าเป็นอย่างที่อื่น ทิเบตเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ให้เลย ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น ลองไป
อืม
ลงมาแล้วไปจับดูซิ ท่านหยิบนี่หยิบนี่แล้วเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม หยิบผิดก็ไม่ใช่แล้ว
อืม
มั่ว อย่างเงี้ยมันต้องมีการทดสอบทดลอง
อืม ก็เหมือนเหมือนเลือกพระโคในงานประกอบพิธีทาง
อา
ใช
ศาสนาของ
นั่
่
ประเทศอย่างเงี้ย
นแหละครับ
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะมีการเลือกที่ชัดเจนว่าเออทำไมต้องใช้พระโคนี้แล้วเขา
อะฮะ
อืม
จะมีการบอกว่าพระโคนี้เป็นพระโคที่ผ่านมาจากตรงนี้มีการเลี้ยงดูแบบนี้
ใช่
อ่า
นั่นแหละครับ
ผ่านมาจากคอกนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
อือฮึ
เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งนี้ผมบอกก่อนนะ ร่างทรงเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าสมมุติบอกว่าก็เป็นร่างทรงยุคใหม่ไง
ห้าจี
ก็รู้จัก
เซลฟี่
การเซลฟี่การนู่นการนี่ อันนี้ผมตอบให้เลยนะ สิ่งหนึ่งเนี่ยถ้าร่างทรงยุคใหม่เนี่ยจะไม่ทำตัวแบบนี้หรอก
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
คุณอย่าเอาแค่เรื่องเทคโนโลยีเข้าไปบอกว่านี่คือร่างทรงยุคใหม่
อืม
คุณต้องเปลี่ยนพฤติกรรมที่มันไม่ดีด้วย
ใช่ค่ะ
อา
อันนี้ดูไม่ดีเราจะไม่ทำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหม อันนี้ กินแล้วโอ้เลือดติดปากเราก็ต้องเช็ด
ใช่
ถูกไหม
มันต้องมีอารยะ
อ่ะถ้าถูกถ้าคุณจะพูดว่าเป็นการพัฒนาของร่างทรง
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้มันคือพัฒนาแค่แค่บางเรื่อง แต่การกระทำหรือการที่จะทำให้ตัวเองดูไม่ดีก็ยังเกิดอยู่
อืม อืม
อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าเขาดูไม่ดีนะ
อืม
อืม
แต่ถ้าจะพัฒนาก็ต้องพัฒนาไปทั้งระบบ
แต่ถ้า
ใช่
ถูกไหม
ถ้าอีกมุมนะที่ผมคิดอยากจะหาคนมาเป็นร่างปู่เนี่ย
อ่า อืม
นะ หาคนที่ไม่ใช่ร่างทรงมา
อืม
อืม
มาเลือกเอาใหม่ๆเลย แล้วมาคัดสรรกันใหม่ๆเลย
จับยืนหน้าเรียงเลยสิบคน
อ่า แล้วมา
เออ
ปู่อยากเข้าใครเข้าเลย
คัดสรร อ่า แล้วมา มาจัดสรรกันเลยว่า
ไม่ได้สิ
ถูกหรือไม่ถูกคนนี้เป็นยังไงลีลาท่าทางเป็นไหน
อ่า
มันต้องเป็นอย่างนั้นพี่เจ
เอาแต่ตอนนี้สิบคนอาจจะไม่ได้เตรียมตัวในเรื่องของการถือศีลมา
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นฮะ ถ้าปู่เลือก ถ้าปู่เลือกเนี่ย
อืม
คนนั้นแล้วเขายอมรับที่จะมาแล้วเนี่ยปู่เลือกที่เหลือคุณก็ไปปฏิบัติ
ครับ
แต่เอาร่างใหม่ๆ ไม่เอาร่างทรง เพราะคนที่เป็นร่างทรงเขามีบรรทัดฐานอยู่แล้วพี่เจ
อืม ครับ
ในการทรงอยู่แล้ว มันมีลีลาท่าทาง
อืม
มี action มีนู่นมีนี่อย่างที่เรารู้กันเพราะฉะนั้นหาใหม่ๆเลย
อือฮึ ครับ
คัดมาใหม่ๆเลย
อือฮึ
คุณก็ตั้งมาเลยว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้สเปคแบบนี้
ครับ
อ่า นั่นแหละ ดีที่สุด
อืมอืม
แล้วคุณก็ตั้งคณะกรรมการมาต่างๆนานาเลยจัดสรรเลย อายุเท่าไหร่
อืม
อ่า แล้วจะดำรงเนี่ยในการเป็นร่างทรงอย่างเนี้ยกี่ปีหมดหมดเกษียณ
หมดวาระ
หมดวาระก็ว่ากันไป
อืม
แล้วก็หาใหม่เป็นลักษณะขั้นตอนอย่างนี้ต่อไป
อา ครับ เออ ถ้าสมมุติเท่าที่ฟังดูเนี่ย หลาย ๆ คนอาจจะมองแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย การคัดเลือกร่างทรงแบบเนี้ย มันดูแบบมันไม่ใช่ประเพณีอะ แต่ถ้าคุณ คุณมองดี ๆ นะ มันเอาความถูก ถูกต้อง เอาความชัดเจน
อ่าฮะ
อืม
เอาการพิสูจน์ได้
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าในสายจีนอะ
อืม
เขา เขาจะมีใคร
อ่าฮวดซือฮวดกัวอ่า
ฮวดซือเขามีฮวดซือ ร่างมาลงเธอ
อืม
ปึ้ง ร่างไม่รู้หรอกว่าต้องทำอะไร
อืม
นึกออกไหม
คือร่างจะไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนเลยแต่ว่า
เออเขาจะเขาจะไม่รู้ต้องทำอะไรเขาต้องมี
เทพเจ้าจะดำเนินเอง
อาจารย์เนี่ยมาอ่ะเดินไปนี่
อืม
แล้วก็ทำอย่างนี้
อือฮึ
อันนี้ผมงงเหมือนกันนะว่าทำไมเทพถึงไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
อะฮะ
เออแต่เทพต้องรู้สิว่าต้องทำยังไงแต่ตอนนี้เขาก็จะมีฮวดซือเป็นคนสอน
อืม อืม อืม
ร่างทรงอีกทีหนึ่ง
อา
อืม
เออว่าจะต้องทำยังไงอันนี้คือเจ้าจับเขาเรียกว่าเจ้าจับ
อื
อันนี้ของ
ม
อืม
จีน แต่อันเนี้ยเป็นสายไทยเนี่ย
อืม
ผมมองว่าจะเป็นอิสระ
ครับ อืม
เพราะงั้นการที่เป็นอิสระเนี่ยไม่ได้มีฮกกัวหรือฮกสืบทำนำ
ต้องเปิดองค์กร
ใช่
องค์กรอะไรนะ
อะไรดีอะ
กระทรวงเนี่ยแหละ
กระทรวงเวท
กระทรวง
กระทรวงร่าง
มนต์
เวทมนต์
ทรง อืมกระทรวงร่างทรงกระทรวงเวทมนต์กระทรวงอะไร
<laughs> มีต้องต้องมีกระทรวงกระทรวงนี้ต้องมีสอบด้วยนะ เป็นเลเวลเล
อ่า
เออ
เวลเลเวลเลยนะ
ครับ
สมัครเข้านี่สัมภาษณ์อย่างเดียวไม่ได้นะต้องพิสูจน์
อ่าฮะต้องมีสูตรอีก
อืม แล้วก็จัดระบบพระใหม่
ค่ะ
การจ่ายเงินการรับเงินการโอนเงิน
อืม
เออ
อืม
เออมีการจัดตั้งเป็นองค์กรให้มันชัดเจนเหมือนไต้หวันไง
เอาให้มันครอบคลุมใช่
อือฮึ
ก็ผมถึงบอกว่าทำไมทำไมศาลไต้หวันน่ะเขาถึงชัดเจนมากเรื่องการจ่ายเงิน
อืม อืม
ทำพิธีนี้ราคานี้ทำพิธีนี้ราคานี้จะ
อือฮึ
อืม
ไม่มีแบบว่าแล้วแต่ทำบุญแล้วแต่
แล้วแต่
อืม
ทำบุญแล้วแต่ศรัทธาไอ้คำว่าแล้วแต่ศรัทธาเนี่ยแหละมันจะมามหาศาล
ศรัทธา อืม
อือฮึ
เออแต่ถ้าเก็บเงินก็ชัดเจนก็คนทำพิธีเขาเรียนมาเขามีวิชาเขาก็ต้องได้เงินไปใช่ไหมไม่งั้นศาลเจ้าจะอยู่ยังไง
อืมใช่ค่ะ อืม
เออลักษณะแบบนี้อันนี้ผมคิดอีกมุมหนึ่งนะ
ใช่
ค่ะ
ทุกอย่างมันมีต้น
มันอาจจะมีหลายอย่างที่มันใช้ไม่ได้
ทุกอย่างมันมีต้นทุน
เออ
อืม
อย่างคนมาทำพิธีเนี่ยเขาก็เรียนมาไม่น้อยจ่ายไปก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันบาง
ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าพวกอ่าเขาเรียกเขาเรียกราดอ่านิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็มาทำพิธีมันไม่ใช่
อืม
อืม
ครับ
นะมันเนี่ยมันสืบเสาะแล้วก็ค้นหาข้อมูลได้แต่คนทำพิธีกว่าจะมาเป็นคนทำพิธีได้มันไม่ใช่ง่าย
อืม ก็ไอ้คนทำพิธีมั่วๆก็เยอะ
ใช
มาก
่
เออเรียนเรียนมาเท่านี้
มากค่ะ
แต่ทำพิธีไปทุก
แล้วแล้วแปลด้วยแปลไปนู่น
เออเออ
ออป
แปลงไป
เออ
option เยอะ
นี่ option
option เยอะ
ครับ
เยอะ
option เยอะ
อันนี้บาปนะผมบอกก่อนนะใครที่ใค
บาปนะ
<laughs>
รที่ทำพิธีแบบนี้อยู่นะ
ไทยปนจีนจีนปน
อืม
เออ
โอ้เยอะค่ะ
อ่าฮะหรือใครหยิบหนังสือมาปุ๊บจำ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 แล้วก็มาพูดบาปเหมือนกันนะ
อือฮึ
บาปถึงบอก
ใช่
เออ
ไงว่าใครที่อยากจะหาคนมาทำพิธีนำเนี่ยต้องแบบสืบจริงๆแล้วดูว่าคนนั้นเป็นของจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ครับ อืมฮึนั่นแหละประมาณนั้น
ต้องลอง ก็ประมาณนี้
ค่ะ
ครับอ่ะปู่แสะย่าแสะคืออะไร
ครับผม เอ่อจริงๆก็มาสืบสานกันมาเป็นร้อยปีแล้วแต่ในในในที่เราอ่านนะเนาะที่ผม
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่านมาคือท่านก็จะอยู่เพราะตีนดอยสุเทพใช่ไหมเ
อืม
อืม
ป็นยักษ์
ครับ
แล้ววันหนึ่งอ่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเสด็จมา
อืม
ครับ
แล้วก็ห้ามให้ทานเลือดทานเนื้อ
อืม
อืม
คือคือการทรมานนี่แหละ
ครับ
การทรมานท่านจนวันหนึ่งนะอันนี้ก็ย่อๆนะอ่าทนไม่ไหวก็เลยทูลขอพระพุทธเจ้า
ครับ
อันนี้คร่าวๆว่าอยากจะทานเนื้อทำไง
อืม
อ่าท่านก็เลยประมาณว่าปีหนึ่งละครั้งปีละครั้งอะไรประมาณ
เพื่อที่จะถวาย
เพื่อว่าถวาย
บวงสรวงด้วยวัว
ใช่
บวงสรวงด้วยวัว
ก็จะมีลักษณะของวัววัว
วัวควาย
ค่ะ
ควาย
อืม
อ่าเขาเรียกอะไรอะ เขาต้องไปเลยใบหูก็มีลักษณะอะไรที่
อืม แบบนี้
อืม
แบบแบบนี้นะครับ
อา
แล้วจากนั้นต่อมาก็คือการเป็นการที่ว่าอ่ามีแท่นเขาเรียกอะไรบรรพตใช่ไหม
ครับ
อ่ามีรูปอ่าก็คือสืบสานวัฒนธรรมมามาแขวนเอาไว้ต่อปี
อืม
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีการอัญเชิญเป็นเขาเรียกการเลี้ยงดงมาสืบสานกันมายาวนานเลย
ครับ อืม
แ
ครับ
อืม
ต่ท่านน่ะจะเป็นคนดูแลนอกเมือง
อืม
อืม
เชียงใหม่ปู่แสะย่าแสะดูดูแลนอกเมือง
ครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนในเมืองก็น่าจะเป็นของสัดส่วนของหลักเมือง
อืม
ครับผม
อ่างั้นในขอบเขตของเชียงใหม่เนี่ยหรืออาณาเขตเนี่ยรอบๆเนี่ยปู่แสะย่าแสะจะเป็นผู้ดูแลปกปักรักษาและคุ้มครอง
ครับ อือฮึ
นะพื้นป่าอ่าแล้วก็ภูเขาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นการเลี้ยงดงเนี่ยมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างนะด้วยธรรมชาติด้วย
ครับ อืม
ในการเลี้ยงผีป่าผีเขามารวมกัน เพราะว่าพื้นพื้นเขาเรียกพื้นที่เนี่ยเป็นป่าซะเยอะสมัยก่อน
ครับ
อืม
อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีธัญพืช มีน้ำตกมีสายน้ำเนี่ยหลากหลายดังนั้นการที่เลี้ยงเนี่ยคือการมาสร้างประเพณีเพื่อสร้างสมดุลหรือความสมดุลของธรรมชาติไปด้วย
อืม อืม
นะฮะแล้วเกิดประเพณีขึ้นมา แล้วก็บูชาหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเชื่อว่าปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ดูแลคนในพื้นที่
ครับ
ให้ไม่ก็ไม่มีโรคไม่มีภัย
ครับ
มีแต่ความสุขนะฮะประเพณีก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นร้อยปี
อืม อา
อืม
สุดยอด มีความรู้มากเลย ขอบคุณมากนะครับ
โอ้โฮ
ครับ
<laughs> อะ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันคือวัฒนธรรมและประเพณี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยมันเป็นสิ่งสวยงามครับ
อ่า
อืม
ครับ
ถ้าคุณรู้จักใช้ให้มันเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเนี้ยถ้าคุณรู้ว่า
ค่ะ
อะ ฝรั่งเขาอาจจะชอบนะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวเขาอาจจะชอบนะ
อ่าฮะ
คนที่เข้าไป อะ มีความศรัทธา ความศรัทธานี้ถ้ามันมีสติ
อือฮึ
ค่ะ
สตินี้ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง อ้าว โอ้โฮ คลายเครียด
อือฮึ
อืม
รู้สึกถึงคำทำนาย
ค่ะ
อือฮึ
อา สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเขารู้สึกว่าเขาให้กับเทพเจ้าของเขาได้
ค่ะ
อือฮึ
ชีวิตก็ดีแค่นี้เอง
ครับ
อืม
เออ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควร อย่าทะลึ่งไปทำ
ใช่
อืม
คนที่พยายามจะเปลี่ยนแปลงแล้วมันผิดอะ
ค่ะ อืม
ถ้าเปลี่ยนแปลงในทางที่ถูกไม่ว่ากัน
อือฮึ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงในทางที่ผิด แล้วมันก็จะทำให้วัฒนธรรมและประเพณีเนี่ยมันหายไป
ครับ
อืม
เพราะสิ่งที่คุณทำมันผิด
อ่า
ใช่ เพราะว่าใครก็ตามที่ไม่ว่าจะเป็นปู่แสย่าแสหรือร่างทรงหรืออะไรอื่นๆอะเนาะ
อืม
คุณทำอะไรคุณก็รู้อยู่แก่ใจและรู้อยู่กับตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครหลอกตัวเองได้นะคะ
ครับผม
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะทำอะไรไว้ต้อง
อือฮึ ครับผม
อือฮึ
ได้กรรมอย่างนั้น และถ้าเกิดว่ามันเป็นกรรมที่สร้างความสะเทือนหรือแรงกระเพื่อมในสังคมวงกว้าง
อือฮึ
ก็ยิ่งหนักนะ เพราะฉะนั้นระวังนะจ๊ะ
ครับ อา
อือฮึ
โอเค อะ พี่โอสั้น
ครับผมก็เห็นด้วยนะกับการที่มีประเพณีประเพณีแบบนี้ขึ้นมามันเป็น
ๆอืม ครับ
ค่ะ
เรื่องของวัฒนธรรม
ครับ
อ่าแล้วก็ประเพณีทำให้คนเนี่ยมีกำลังใจเนาะ
อืม
อืม
อ่ามีความศรัทธานะครับ
ค่ะ
มีความเชื่อนะฮะทำให้คนอยู่ได้นะครับก็รักษาไว้ดีที่สุดนะฮะแล้วก็พยายามให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยคงอยู่กับคุณตลอดไปรักษาไว้ดีรักษาไว้
ค่ะ
เพื่อให้มันเป็นสืบสานต่อลูกหลานเลย
อืม
ครับผม
อ่าฮะ
อ่าแต่ถ้าใครคิดจะติดโซลาร์เซลล์เนี่ยก็โทรหา
ครับ
Hello Solar เลย
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ห้า กิโลวัตต์ สิบ กิโลวัตต์ หรือคุณจะเป็นระดับโรงงาน
อ๋อ
โรงเรียน
ครับ
ค่ะ
อ่าหรือจะเป็นระดับแบบบริษัทก็สามารถ
ค่ะ
ครับ
ทำได้ถ้าคุณใช้ไฟในช่วงกลางวัน
อ
ครับ
มีหืลายบริษัทนะครับที่ใช้ไฟเดือนละประมาณ
ม
สามหมื่น
เยอะมาก
อือหือ
ซึ่งคุณเปิด ไว้เนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแอร์ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่คุณใช้ไฟ
ครับ
อืม
คุณลองคิดดูดิว่าถ้าคุณผลิตไฟได้เองอะ
ค่ะ
ในบริษัทของคุณอะ
อืม
สองปีคืนทุนแล้ว
เฮ้ยสองปี
และอีก
อืม
เอง
ยี่สิบกว่าปี นั่นคือกำไรของคุณ
โอ้พี่อย่างนี้ถ้าเกิดบ้านหนูอย่างเงี้ยค่า
อืม
คือถ้าบ้าน
ไฟเดือนละแบบ
ถ้าบ้านเนี่ยมันจะคืนทุนนานหน่อยมันอาจจะเป็นสี่ปีเพราะว่าเรายิ่งติดเยอะราคายิ่งถูก
เออ อ๋อ อ๋
อือหือ
อ่าเพราะฉะนั้นการคืนทุนของการติดเยอะเนี่ยมันจะเร็วมาก
อ อ่
อืม
อ่าถ้าสมมติบ้านหนูติด
า ค่ะ
สิบกิโลวัตต์
ค่ะ
หนูจะลดไปเลย เจ็ดพัน ต่อเดือน
เท่ากับหนูไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยนะ
กลางคืนหนูต้องจ่ายไม่งั้นหนูต้องมีแบตเตอรี่
อ๋อ่
อาเพราะฉะนั้นกลางวันเนี่ยหนูประหยัดได้เลย เจ็ดพัน
โอ้โห
อืม
เต็มเต็ม
ค่ะ
อ่าแล้วลองคิดดูสิ สี่ปีคืนทุน
โอ้
ยี่สิบปีกำไรล้วนๆเออเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนดีๆครับโซลาร์เซลล์เนี่ยมีเยอะมีหลายยี่ห้อ
ใช้ไฟฟรีอีกยี่สิบปีข้างหน้า โอ้โห ค่ะ ค่ะ
แต่คุณต้องเลือกบริษัทที่ไว้ใจได้คุณต้องเลือกช่างผู้ชำนาญ
อืม
อุปกรณ์ดีแต่ช่างไม่ชำนาญอุปกรณ์นั้นก็จะไม่ดีทันที
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าอุปกรณ์ดีช่างดีบริการดีคุณจะได้ครบที่ Hello Solar
ค่ะ
นะฮะ
โทรหาเราได้เลยนะครับที่ Hello Solar อ่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ กดเลยจ้า